และนี่คือหูฟัง In-Ear Monitor Hybrid สี Driver ที่มีจุดเด่นในด้านรายละเอียดของเนื้อเสียง และเป็นหูฟังที่ให้ความเป็นธรรมชาติ ใช่แล้วครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพบกับ Ziigaat Odyssey ชุดหูฟัง In-Ear Monitor รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Ziigaat แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆ ที่จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเค ได้เวลาป้ายยาแล้วไปดูกันต่อ Ziigaat Odyssey ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Body Resin ที่ทาง Ziigaat ครับเขาออกแบบมาได้อย่างสวยงาม เป็นชุดหูฟังไฮบริด4 Driver ที่มาพร้อมไดรเวอร์ไดนามิกขนาด 10 มิลลิเมตรที่ทาง Ziigaat เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเอง เป็นไดรเวอร์ไดนามิกที่ปรับจูนเนื้อเบสให้ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ บวกกับไดรเวอร์ BA คุณภาพจากทาง Knowles อีก 3 ตัว ทาง Ziigaat ครับเขาได้เลือกใช้ไดรเวอร์ Knowles ในรหัส RAF 32873 จำนวน 2 ตัว จะทำหน้าที่คุมเสียงในย่านแหลม ซึ่งจะสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างดี บวกกับไดรเวอร์เดี่ยวจากทาง Knowles ในรหัส RAD 33518 ที่จะทำหน้าที่ควบคุมเสียงในย่านพิเศษ บวกกับการพัฒนาและจูนเสียงของทาง Ziigaat จนได้ออกมาเป็นชุดหูฟัง ที่มีความโดดเด่นในด้านรายละเอียดของเนื้อเสียงและชิ้นดนตรี ให้มีความสมดุลและเป็นธรรมชาติ ตัวหูมาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรทำให้รองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ ซึ่งตัวสายที่ทาง Ziigaat เขาให้มานะครับผมเป็นสายสัญญาณเนื้อทองแดงแบบ OFC ที่มีความบริสุทธิ์สูงทำให้นำสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล ตัวสายเขาจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรชุบทอง แล้วมาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟัง Ziigaat Odyssey กันบ้างนะครับผม เมื่อเราชั่งน้ำหนักตัวหูฟังครับ ตัวหูฟังจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 10 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นชุดหูฟัง in-ear ที่น้ำหนักเบามากๆ โดยในส่วนของน้ำหนักของสายสัญญาณครับ โดยน้ำหนักของตัวสายครับจะอยู่ที่ 21 กรัม และเมื่อนำสายสัญญาณและหูฟังมาประกอบกัน น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 31 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆ แถมยังม้วนจัดเก็บง่าย ทำให้เพื่อนๆครับสามารถพกพาออกไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆโดยในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่อง Ziigaat Odyssey ก็จะมีตัวชุดหูฟัง ที่เมื่อผมได้ลองจับครั้งแรกครับความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวหูมีน้ำหนักที่เบามากๆ ด้วยวัสดุที่เป็นเรซินบวกกับการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว body ที่เป็นสีดำมีความเงามันและด้านหน้าตัวหูฟังคลำลวดลายออกมาได้อย่างสวยงามรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง Ziigaat ได้ให้มา ก็จะมีสายสัญญาณ 2 pin ขนาด 0.78 ให้ 1 ชุด ชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคน 1 ชุด 3 ขนาดเล็กกลางและใหญ่แถมยังมีชุดจุกโฟมให้อีก 1 คู่ด้วย รวมไปถึงกล่องเก็บชุดหูฟัง 1 ชุด และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Ziigaat Odyssey นะครับผม แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น เดี๋ยวในส่วนแนวเสียงของ Ziigaat Odyssey นะครับผม ในภาพรวมครับต้องบอกว่าเป็นชุดหูฟังที่เน้นในส่วนของรายละเอียดของเนื้อเสียง และชิ้นดนตรีได้เป็นอย่างดี เป็นหูฟังที่ให้เนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับกำลังดี เป็นเนื้อเบสที่ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง จะมีจุดเด่นในด้าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ มวลเบสมีความหนากำลังดี ฟังแล้วรู้สึกไม่อึดอัด ตอบโจทย์การฟังเพลงได้หลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก anime song K-pop หรือเพลงตลาดทั่วๆไป ก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงย่านเสียงกลางที่มีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรี ก็ให้รายละเอียดเสียงที่ชัดเจน มีความโปร่งใสเป็นธรรมชาติ ด้านเสียงแหลมครับก็จะให้รายละเอียดที่มีความชัดเจน โดยเฉพาะเสียงกีตาร์แฉ snare ของกลองที่ขับออกมาได้เป็นอย่างดี ปลายแหลมมีความนุ่มนวล หางเสียงลากไปได้ไกล แต่ไม่ถึงกับเสียดหรือเบียดจนเรารำคาญ แถมยังมีความเป็นประกายที่ชัดเจน ในด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น มีความใสชัดเจน แต่แอบถอยเล็กน้อย ด้านเวทีเสียงครับเขาจะเด่นในด้านกว้าง จะให้บรรยากาศและรายละเอียดของชิ้นดนตรีที่มีความโดดเด่น ในด้านลึกก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ซึ่งเขาสามารถแยกมิติของเนื้อเสียงทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกัน ได้อย่างมีมิติ สัมผัสได้ถึงระยะและทิศทางของเนื้อเสียงได้อย่างชัดเจน หลังจากที่ได้ลองฟัง Odyssey มาสักพักหนึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นชุดหูฟังที่ทาง Ziigaat ครับเขาได้ทำการจูนออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ โดยเฉพาะรายละเอียดของชิ้นดนตรีที่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงรายละเอียดของเนื้อเสียงได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเสียงแหลมที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจนลากไปได้ไกลเวทีเสียงที่กว้างและการแยกมิติที่ดีทำให้ผมรู้สึกเลยครับว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่ให้แนวเสียงที่คนชอบฟังรายละเอียดของชิ้นดนตรี และให้เสียงร้องที่มีความชัดเจน ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในราคาแค่ตัวที่สุดคุ้มเมื่อเทียบกับคุณภาพเสียงที่ขับออกมา หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวชุดหูฟัง Ziigaat Odyssey เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ